มามาสาวกิน
เก็บเรียบร้อยแล้ว แล้วเราบ่นี่
แล้วก็
เอาก่อนที่ สวัสดีครับบ่าวยาวสาวสีสวัสดีครับ ไปมื้อนี้บ่าวยาวสาวสีอ่าได้เลิก สาวสีทางพี่ ได้เลิกมาไต่เฮ็ดครับพี่น้องดูนะ นี่บ่าวยาวไต่เฮ็ดที่ไปตลาดเช้านะครับตลาดเช้าคือเด็กสาวสี ตลาดเด็กนะครับมีแม่งแม่งกับหลายพี่น้อง นะ นี่นะครับบ่าวยาวกับ
โอ้แม่งใส่ตาคนค่ะ
โอ้ สาวสี เก็บเห็ดครับพี่น้องกับบ่าวยาวบ่าวยาวเดตะกะ ดูนะครับ บ่าวยาวสาวสี พี่น้องเบิ่งพูดนะ เห็ด บ่าวยาวสิเก็บไปส่งตลาดนะครับผม มื้อนี้บ่าวยาวสิออกตลาดดึกลองเบิ่งนะครับว่าการตลาดของเห็ดมันสิเป็นไงครับ นี่คือสันสองนี่คือสันบนนะครับผม นี่สันบน นะครับ บ่าวยาวก็สิอยู่มุมนี้นะครับสาวสีก็สิอยู่อีกมุมหนึ่ง สาวสีเป็นมุมนี้มุมนี้อยู่ สาวสีแม่งหลายบ่
อืม
แม่งหลายบ่
หลาย
โอ้เฮ็ดเลยเฮ็ดกับพ่อได้เก็บพี่น้องนะ เรื่องสันล่าง สันล่างกำลัง ก็งาม ปูนนะครับพี่น้อง นี่คือโล่งหน่อยนะครับโล่งหน่อยมี สามสันนะครับพี่น้อง สามสันนะครับ บ่าวยาวกับที่ได้ทำการเก็บเดี๋ยวบ่าวยาวพาไปเบิ่งอีก โล่ง หนึ่งนะครับบ่าวยาวมือนี้สิบ่าวยาวทำการเก็บสองโล่งนะพี่น้อง สาวสีเป็น อุ้มยิ้มยิ้มถ่ายทางนี้จะเข้าด้วยครับ บ่าวยาวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกโล่งหนึ่งนะครับผมอยู่ใกล้กันนะครับ นี่โล่งนี้ โล่งนี้ก็สิมีหกสันนะครับโล่งนี้ก็สิใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย นี่นะครับผลผลิต ยังบอ อาจจะยังเป็นมือใหม่นะครับผม มือใหม่หัดเฮ็ดหัด ศึกษานะครับหัดเฮ็ดศึกษาไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้ก็สิหนาเล็กน้อยพี่น้องโอ้หนาผมนั่นมันหนามันใหญ่ยากครับ ว่าเงาสิย้อนออกจังหน่อยตรง นี้นะครับนี่สันนี่สันเทิงนะครับ สองโลง น่าจะ เดี๋ยวได้จักโลเด้อบ่าวยาวสีไทยเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวยาวสิออกตลาด ทำการเก็บ ครับโลงนี้ นี่ครับซุ่มน้อยๆก็หลายพี่น้องน้อยๆขึ้นมาใหม่ก็หลายพุ่นนะเต็ม แต่บ่าวยาวสิทำการหย่อนหน่วยใหญ่มันออกเบิดนะครับพี่น้องถ้าไม่ คำกว่านี้มันสิบานถิ่มนะครับเฮ็ดก็สิบ่เป็นราคานะครับเนาะ ไปเฮาก็สิกลับขึ้นไปเบิ่งหู้นี่ ตุ่มนี่ตุ่มใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่า บ่าวยาวอยากให้มันหน่วยใหญ่แล้วก็ บ่ค่อยติดกันนะพี่น้องบ่ค่อยสิเก็บง่ายนะคือเดี๋ยวตัวอย่างสิมันเก็บยากนะครับผมเก็บยากผ่ายากแต่ก็ งามนะครับงามใหญ่สำหรับบ่าวยาวนะครับมือใหม่ มือใหม่หัดปลูกนะครับผม ตรงนี้ก็สิอยู่ การเจ็บ สองโล่งนะครับอีกโล่ง อีกโล่งหนึ่งนี่ โล่งนี้กำลังตีขึ้นนะครับบ่ทันแล้วจะได้คุ้มผาแต่ว่าอีกโล่งนั้นนี่ ยังบ่ทันได้เก็บนะครับพี่น้องโล่งนั้นหัวจะเกิด ไปบ่าวยาวสิพากลับขึ้นไปเบิ่งสาวสี เก็บ นี่นะครับ สาวสีได้หลายไปครับ โอ้สาวสีคุ้มเน็บหัวคือเลยเอ้าบ่าวยาวขออยากเก็บซอยสาวสี จักข้าวเลยพี่น้องก็แม่งกับอะไรครับพี่น้อง คือป้า
ฮะ มามาปากิน
เก็บเรียบร้อยแล้ว แล้วเราบ่นี่
แล้วก็
เอาบันที่ อือ จังบ่ <laughs> วันนี้เอาโอ้ผลผลิตถือว่าได้หลายเติบอยู่มื้อนี้พี่น้อง สาวสีปาดตีนเฮ็ด ฮอดจักโมงแล้วบัดเนาะ สาวสีปาด เพื่อที่จะนำออกตลาดนะครับผม นี่ครับสาวสีมาออกตลาดครับมื้อนี้ เป็นได้ครับขายได้เครื่องนึงแล้วนี่เครื่องนึงครับอีกเครื่องทางครับ
ตะกร้าสุดท้ายแล้ว
นี่ครับ ฮะ
ตะกร้าสุดท้ายแล้ว
โอ้บ่ยาวลืมไทยเบิ่งนะครับพี่น้องมาหอดตลาดแล้วพี่ บรรยากาศตลาดคนกำลังหลายครับกำลังมา เอาบาดนี้ เดี๋ยวบ่าวยาวสิหอนเฮียนบ่าวยาวสิสรุปไปเบิ่งเนาะว่าสิได้ จักโลเนาะเอา
มื้อแรกของการออกตลาด
มือแรกนะครับผมอันอุปกรณ์ยังกับพ่อผมนกตาสั่งกันน้อยหน่อยเรากิดติดลิด เอาบ่าวยาวสิขออนุญาต สั่งซอยสาวสีกันครับบัดนี้เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปหอดเฮียนเฮาจึงไปอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะ ครับบ่าวยาวกับสาวสีผักผ่อนเป็นทีบร้อยตื่นขึ้น ที่ได้เก็บอีก มือแรกนะครับเนาะสาวสีมือขึ้น กลับมาตีไรสาวสี
ตีสี่
กลับมาตีสามตีสี่นะครับพี่น้องอืม จะรูปผลกับ
อุ้ยเจ็บขา
พอได้อยู่เนาะสามสิบสี่สิบโลหนึ่งอ่ะมือใหม่นะครับ คือหมูเขาเจ้าเก่งเขาเจ้าได้มือละร้อยสองร้อย เอาครับไต่เต่าไปเรื่อยนะครับพี่น้องเอาบ่าวยาวกับสาวสีขอบคุณนะครับทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เอาเอาแล้วสาวสีบ๊ายบายบ๊ายบาย